Friday เนี่ยเดินทางมาร่วม สามสิบสี่ ปี บางคนก็จะว่าเฮ้ยคนรุ่นใหญ่แก่แล้วคำว่าแฟชั่นน่ะมันไม่มีรุ่น มันมีแค่วิธีคิดและแนวคิดเท่านั้นเอง ปีที่แล้วสิ่งที่ได้ยินมากที่สุด ทุกคนจะไม่คาดคิดว่าจะเปิดโชว์แบบทำน้อยจะได้มาก ก็มีคนคนหนึ่งที่นอนอยู่ในถุงนอนกลาง Runway เหมือนกับถูกจำกัดอยู่ในบ้าน เป็นเรื่องเล่าของหัวใจนะ moment นั้น ไอเดียของแฟชั่นโชว์ปีนี้เนี่ยคือ Today Yester Tomorrow การลองย้อนกลับไปหาสิ่งที่เราเคยมี แล้วเอามาใช้ในวันนี้ แล้วถ้าเราตั้งใจทำพรุ่งนี้มันจะดีขึ้นมาเอง ในเทคนิคใหม่ของปีนี้การปั๊มฟอยล์กับนวัตกรรมที่คอมพิวเตอร์พิมพ์ออกมาแล้วก็มารีดอยู่บนเสื้อ มันจะเหมือนการจัดจานอาหาร ซึ่งมันมีเทคนิคหลาย ๆ อย่างผสมเข้าไป มีเรื่องราวเดิมกับเรื่องราวใหม่มาผสมกัน ถ้าเราสิ่งที่เราเคยใช้แล้วสองสิ่งมาเจอกันเป็นรีไซเคิลมีวิธีการใช้ที่ยั่งยืนมากขึ้น ครั้งนี้มันคือของ SCG กับ twenty-seven Friday เอาสิ่งที่ของเขามีอยู่แล้ว มาผสมกับเสื้อที่เรามี ไม่ได้ตัดขึ้นใหม่เห็นถุงปูนครั้งแรกคือชอบเลย มันโคตรสวยเลยนะ ไม่ว่าการวาง lettering การวาง compose ด้วยโทนสี เราก็เลยไม่อยากเปลี่ยน เราเลยเอาถุงปูนมาทำเป็นเป้ให้มันใช้กับชีวิตประจำวัน บางตัวที่เป็น patchwork นั่นคือการที่เราเอาเสื้อเก่าที่มันมีมาประดิษฐ์ใหม่ ให้มันแล้วใส่ได้ต่อไป ความยั่งยืนของวิธีคิดอย่างนี้มันสามารถทำให้เราใช้ต่อในวงการแฟชั่นได้